ครับ วันนี้ก็จะพูดถึง ลูกค้าที่มีอุปการะคุณสูงสุดนะฮะ เอ่อก็คืออาจารย์ธนวดีและอาจารย์ลือชัยนะ เอ่อ คือสมัยผมขายของอยู่ตลาดปลาฟิตวิลเลจตอนนั้นเช่าร้าน เช่าร้าน ที่ตลาดปลาเป็นร้านที่มีขนาดหกคูณหกเป็นร้านมาตรฐานนะฮะ วันหนึ่งอาจารย์ธนบดีนะฮะก็ได้มาซื้อของที่ร้านนะฮะแล้วก็ดูลายมือ อ่าแล้วอาจารย์ก็สนใจให้ผมไปดูฮวงจุ้ยบ้านนะฮะ ผมก็ไปตามนัด นะแล้วก็ ก่อนหน้านี้อาจารย์เขาก็มีสินแสมาดูฮวงจุ้ยแล้วสี่ท่านแต่เขาท่านก็ผิดหวังกับสินแสโดยเฉพาะคน คนท้ายสุดเนี่ยฮะ แล้วก็ มีสินแสบางท่านท่านก็มีความประทับใจในทางที่ดี ทีนี้พอเจอผมปั๊บก็เห็นว่าเออผมเป็นสายธรรมอาจารย์ก็สนใจก็เรียกไปดู นะเพราะเหตุผลนี้นะฮะแล้วก็พอดูฮวงจุ้ยเสร็จแล้ว มันไม่ได้จบแค่นั้นนะอาจารย์เขาก็เรียกเรียกแล้วไม่ใช่ทุกปีฮะ บางทีปีสองสามรอบนะผมก็ไปนะฮะอาจารย์ก็ให้การอุปการะผมเรื่อยมา ผมก็ไม่เคยลืมพระคุณท่านจุดสุดท้าย ผมก็ต้องดูให้อาจารย์ท่านฟรีนะเพราะว่าท่าน ช่วยผมเหลือเกินเรียกว่าดูกันประมาณสิบรอบนะฮะในช่วงต้น หลังจากนั้นมาผมก็ดูให้ฟรีนะฮะ ตอนนี้ท่านก็ยุติการดูฮวงจุ้ยแล้วเพราะว่าท่านก็ไม่มีความจำเป็นต้องดูอะไรอีกต่อไป ครั้งล่าสุดท่านรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่นั่นแหละเป็นครั้งปิดท้ายรายการ นะอาจารย์ธนวดีกับอาจารย์ฤทัยท่านเป็นคนที่มีความรู้เป็นวิทยากรที่ให้ความรู้ในเชิงบริหาร แก่ลูกศิษย์นะฮะ เอ่อก็ การปรับฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยก็จุดประสงค์หลักๆจริงๆก็เพื่อความสบายกายสบายใจของท่านเพื่อให้มี กำลังในการ ทำงานและก็มีสุขภาพดีอายุยืนยาว